นี่ค่ะพี่น้อง
ค่อยๆห่างกันไปเดี๋ยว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 
ขาวลากอยู่ค่ะปลา เห็นบ่ค่ะ โอ
เดี๋ยวอ้ย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
อุ้ยปลาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งขาวลากอยู่เดี๋ยว พี่น้องเอ้
อย่าดึงเด้ออย่าดึงเด้อ
ยมัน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  เออค่อยๆตุ่มขึ้นมา ปลาพี่น้อง
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
เออเออเอา
ไป ไปขึ้น
อุ้ยพี่น้องโอ้ยโลน แน่โซแน่ ปาดปลาตะเพียนปรากฏ พี่น้องเบิ้ง บาทนี้เต็มเผาค่ะพี่น้องค่ะฝากกดติดตามช่องทาง YouTube นี้เด้อพี่น้องเด้อ สะอ่อนเด้อเบิ้ง นี่จ้าเมื่อนี้กะมาอยู่คลองบรรณเสือกเด้อค่ะเพิ่นกำลังปิดน้ำนะคะปิดมื้อนี้ล่ะมื้ออื่นก็จะแห้งพอดีพี่น้อง ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอัน ผู้บ่าวตึกแหค่ะ นี่ค่ะ มื้ออื่นก็จะเอาสะดุ้งมาลงเบิ่งค่ะพี่น้องลงกลางหนองตั้งห่างเลยมื้ออื่น เบิ่งว่าเพิ่นจะได้ปลาบ่ เบิ่งค่ะว่าจะถือบ่พี่น้อง นี่ค่ะเพิ่นก็ได้เก็บอยู่เด้อ้ายถือปลาหยังนะจ๊ะปลาลังกอบ่
ปลาลังเกาะ
อืมปลาลังกอปลากระแงงปลากดพี่น้อง
ที่เนาะเสียสองเจ็ดเลย
ฟังพุ่นนะคะคนก็จะ หาอยู่หากินพี่น้องเห็นบ่ เมื่อเอาสะดุ้งดีพอฮะ พี่น้องแห่ค่ะ นี่ค่ะเซียนแห่เฮามื้อนี้ ลองแห่ใหม่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ อู้อยู่โซนฝุ่นเป็นสะดุ้งเด้อพี่น้องเห็นบ่ค่ะ มื้ออื่นนี่แห้งพอดี หืค่อยๆดึง นี่ค่ะคนก็กำลังมาเลยค่ะหาอยู่หากิน มันบ่คันบกค่ะค่ะพี่น้อง คลองบ่ นี่ครับพี่น้อง
ค่อยๆห่างกันไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาวลากอยู่ค่ะปลา เห็นบ่ค่ะ อู
เดี๋ยวอ้ย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
อุ้ยป่าพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งขาวลากอยู่เดี๋ยว พี่น้องเอ้
อย่าดึงเด้ออย่าดึงเด้อ
ยมัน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  เออค่อยๆตุ้มขึ้นมา ปาดพี่น้อง
อย่าดึงอย่าดึงอย่า
เออเออเอา
ไป ไปขึ้น
อุ้ยพี่น้องโอ้ยโลน ปาดพี่น้องโซแน่โซแน่ ปาดปลาตะเพียนปลากด พี่น้องปลากดใหญ่กระถือก อุ้ยปลากดใหญ่ค่ะ ปลาตะเพียนพี่น้องเบิ้ง บาทนี้เต็มเผาค่ะพี่น้องค่ะฝากกดติดตามช่องทาง YouTube นี้เด้อพี่น้องเด้
ฝาก เพื่อนเพื่อนกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสานด้วยนะคะ
อ อ่อนเด้อเบิ้ง อุ้ยพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งค่ะ
กดติดตาม
ให้ผืกคักถือกแน่แท้
กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด
ข่อยเมื่อเอาสะดุ้งแท้สัว
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ข่อยเมื่อเอาสะดุ้งบ่ ให้เมื่อเอาแน่ นี่ครับพี่น้อง ปลาตะเพียนถ้าตัวใหญ่พี่น้องมึงปลาตะเพียนค่ะ หนึ่ง สอง สามปลากดก็มีพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง สี่ เดี๋ยวได้เก็บเมื่อเอาสะดุ้ง ห้าพี่น้อง หกค่ะตะเพียนใหญ่ ไว้โหลดปลังคอ ปลากดใหญ่กระถือพี่น้องเอ้ยเบิ่งบาด เจ็ด แปด เมื่อไรเมื่อน้ำแข็งบ่
ไม่เอาอีกเนี่ย
เอาสะดุ้งน้ำบ่ เก้า สะดุ้งเขาก็ย้อนลงเลยเนาะแล้วก็ดึงเสื้อก่อนไหม สิบ
เพิ่นกลัวมันติ
ปลากดไง ค่อยเมื่อสะดุ้งเอาทางน้ำแข็งมาบ่ อุ้ยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเจ้าตึกอยู่ผู้เดียวได้บ่นี่
เฮ้ยแต่ว่าถุงไฟไว้
เออข่อยก็จะเฝ้าเมื่อเฝ้าอันเอานั้นมาอุ้ยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง สะอ่อนครับพี่น้องเอ้ยปลาตะเพียนมาถือคักถือแน่แท้ ตั้งตีนน่ะเนาะบนดอนน่ะเนาะ สะพานแหม เพิ่นกลางด่าง ด่างเอเล่อยู่ปรากฏไงบาทเดียวพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง
ให้เราเบิ่งรถนี่
ข่อยกระทายอยู่นี่นี่บาทเดียวตะยุ่น <coughs> บาทเดียวพี่น้องยังปวดพอขั้นแล้วอยู่ เฮ้ยมีแต่ปาก เธออีแม่อยากมาแล้วมานำบ่
อ๋อ
มันก็อยู่บ่ยากเด้อละอ้วนแล้วนั่งอยู่เทิงรถเอา
ไม่รถ
เออ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบาทเดียว ข่อยเมื่อสะดุ้งข่อยก็เด้อพี่น้อง